จุดเริ่มต้นของเรื่องราว เรื่องนี้เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบในภาคเหนือของประเทศไทย ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยความฝันและความหวังของเด็กหนุ่มสาว วัย 19-20 ปี ต้าและหยองเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมปลาย พวกเขาสนิทกันมากจนเหมือนเป็นคนในครอบครัว ต่างคนต่างมีสิ่งที่ชอบเหมือนกัน ทั้งเรื่องเพลง การเที่ยวป่า และการถ่ายภาพยนตร์สั้นๆ พวกเขาเป็นเหมือนเงาของกันและกัน ความผูกพันที่ไม่มีวันจางหาย ในช่วงชีวิตมหาวิทยาลัย ต้ากับหยองใช้ชีวิตร่วมกันเกือบตลอดเวลา พวกเขากินนอนด้วยกันที่หอพักเดียวกัน ไปเรียนด้วยกัน ทำกิจกรรมชมรมด้วยกัน พวกเขามีความฝันที่จะทำหนังสั้นด้วยกันให้เป็นจริง พวกเขาสนิทกันมากชนิดที่เรียกว่า รู้ใจกันไปซะทุกเรื่อง ไม่มีใครที่จะเข้าใจและรักหยองได้ดีเท่าต้า และไม่มีใครที่จะรักและเป็นห่วงต้าได้เท่าหยองเลย
จุดเปลี่ยนที่มาพร้อมกับโศกนาฏกรรม แล้ววันหนึ่ง เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ต้าป่วยหนักด้วยโรคเลือดชนิดหนึ่งที่หายาก อาการของเขาทรุดลงอย่างรวดเร็ว หยองเฝ้าดูแลเพื่อนรักอย่างใกล้ชิดมาตลอด แต่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรจะดีขึ้นเลย หยองได้แต่ภาวนาขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเพื่อนของเขา แต่ก็ไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ท้ายที่สุด ต้าก็จากไปอย่างสงบในห้องพักของเขา ทิ้งไว้เพียงหยองที่นั่งร้องไห้กอดร่างที่ไร้วิญญาณของเพื่อนรัก อย่างหนัก วันเผาศพของต้า หยองรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจมากเกินกว่าที่จะทำใจรับไหว เขาไม่กล้าที่จะไปงานศพของเพื่อนรัก เพราะกลัวว่าจะทำใจไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น เขาเลือกที่จะหนีความจริง หนีจากความเจ็บปวด โดยการออกไปดื่มหนัก เพื่อที่จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น การปรากฏตัวของวิญญาณ วันเวลาผ่านไป แต่ความรู้สึกผิดก็ยังคงเกาะกินหัวใจของหยองอยู่ตลอดเวลา เขาได้แต่โทษตัวเองที่ไม่ได้ไปส่งต้าเป็นครั้งสุดท้าย แล้วคืนหนึ่ง ในขณะที่หยองกำลังนั่งดูภาพถ่ายของต้าอยู่คนเดียวในห้องที่มืดมิด เขาก็รู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในห้องอย่างผิดปกติ ทันใดนั้น ไฟในห้องก็ติดติดดับดับๆ และเสียงเพลงที่ต้าเคยชอบ ก็ดังขึ้นมาจากเครื่องเล่นเทปเก่าๆ ที่ไม่ได้เปิดมานานแล้ว
หยองรู้สึกตัวชาไปทั้งตัว ความกลัวเข้าครอบงำเขาไปทั้งร่าง เขาไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นไปมอง แต่ในที่สุด เขาก็ตัดสินใจที่จะเงยหน้าขึ้นไปมอง แล้วเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็น ต้า เพื่อนรักของเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้า ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเหมือนเมื่อก่อน ต้า ทำไมไม่ไปส่งเราอะหยอง ความจริงที่น่าสะพรึงกลัว หยองรีบวิ่งไปกอดเพื่อนรักทันทีที่ได้ยินเสียง ต้าโอบกอดหยอง และเอามือลูบหัวหยองเบาๆ พร้อมพูดว่า เราไม่ได้โกรธแกหรอกนะ เราแค่คิดถึงแก แต่แกต้องช่วยเราหน่อยนะหยอง ตาได้เล่าให้ฟังว่าที่จริงแล้วเขาตายด้วยความแค้น แล้วเขายังคงมีความรู้สึกผูกพันกับหยองและโลกนี้อยู่ทำให้เขาไม่สามารถไปสู่สุคติได้ แล้วต้าก็ยื่นสมุดเล่มเล็กๆ เล่มหนึ่งให้หยอง แล้วบอกว่าสมุดเล่มนี้มันมีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ ที่จะช่วยให้เราไปสู่สุคติได้
จากนั้นหยองก็ได้ค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในสมุดบันทึกของต้า และเขาก็ได้รู้ว่า ก่อนที่ต้าจะเสียชีวิต เขาโดนคนในชมรมของเขาที่สนิทกับเขาหักหลัง และทำลายความฝันของพวกเขา หยองจึงเริ่มตามหาคนในชมรม และได้รู้ว่าคนที่หักหลังพวกเขาทั้งสองคนก็คือ เพื่อนสนิทในชมรมอีกคนหนึ่ง ที่ไม่พอใจที่ต้ามีความสามารถมากกว่า และต้าก็โดนวางยาพิษจากคนที่เขาไว้ใจทำให้เขาเสียชีวิตลง หลังจากที่หยองสืบหาความจริงแล้ว เขาก็ได้นำหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจทันที ตำรวจได้จับกุมคนร้าย และสุดท้าย ต้าก็ได้ไปสู่สุคติในที่สุด บทสรุปของเรื่องราว หลังจากที่ต้าไปสู่สุคติแล้ว หยองก็ยังคงเสียใจ แต่เขารู้สึกโล่งใจที่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อเพื่อนรักของเขา เขาได้ทำความฝันของพวกเขาทั้งสองคนให้เป็นจริง โดยการทำหนังสั้นเกี่ยวกับมิตรภาพของพวกเขา และเรื่องราวที่เกิดขึ้น หยองไม่ได้กลับไปดื่มหนักอีกเลย เขามีความสุขกับชีวิตมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าต้ายังคงมองเขาอยู่เสมอ และแม้ว่าต้าจะจากไปแล้ว แต่ความผูกพันของพวกเขาก็ยังคงอยู่ในใจของหยองตลอดไป เรื่องราวของต้าและหยองสอนให้เราได้รู้ว่า ความผูกพันที่แท้จริงไม่เคยจางหายไปไหน และมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่นั้นสามารถเอาชนะได้ทุกอย่าง แม้แต่ความตาย
หลังจากที่หยองได้นำหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจ และจับกุมคนร้ายสำเร็จแล้ว ทุกคนต่างคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงเพียงเท่านี้ แต่แล้วเรื่องราวกลับไม่ได้จบลงอย่างที่ทุกคนคิดไว้ หลังจากที่ต้าไปสู่สุคติแล้ว หยองก็รู้สึกโล่งใจและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่แล้วคืนหนึ่ง หยองได้ฝันถึงต้า เขาเห็นต้าในสภาพที่ดูหวาดกลัว และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ต้าพูดกับเขาว่า หยอง ยังไม่จบ มีบางอย่างที่ตามเรามา หยองสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจและสับสน เขาไม่เข้าใจว่าต้าหมายถึงอะไร คืนต่อมาและคืนต่อๆไป หยองก็ยังคงฝันถึงต้าในสภาพเดิมๆ พร้อมกับคำพูดเดิมๆที่แฝงไปด้วยความหวาดกลัว หยองเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา เสียงกระซิบเบาๆที่ไม่มีที่มา ความรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามเขาอยู่ในมุมมืด และเงาเลือนลางที่โผล่มาแวบหนึ่งแล้วก็หายไป
หยองเริ่มสืบเรื่องราวที่ต้าพูดในความฝัน และเขาก็ได้รู้ว่าในวันสุดท้ายก่อนที่ต้าจะเสียชีวิต ต้าได้ไปที่บ้านร้างแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยน เพื่อไปหาข้อมูลเกี่ยวกับหนังสั้นที่พวกเขากำลังทำอยู่ และเขาก็ได้พบกับสิ่งลึกลับบางอย่างที่บ้านหลังนั้น หลังจากที่หยองได้รู้เรื่องราวทั้งหมด เขาก็ตัดสินใจที่จะไปที่บ้านร้างแห่งนั้น เพื่อค้นหาความจริง เมื่อหยองไปถึงบ้านร้าง เขาก็ได้พบกับสมุดบันทึกอีกเล่มหนึ่งของต้า และในสมุดบันทึกเล่มนั้น ก็ได้เขียนเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนั้น ต้าได้เล่าว่า เขาได้พบกับหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในบ้านร้างคนเดียว หญิงสาวคนนั้นได้บอกกับต้าว่า เธอรอคอยใครบางคนมาเป็นเวลานานแล้ว และเธอก็ได้บอกกับต้าว่า เธอจะช่วยให้ต้าไปสู่สุคติได้ แต่มีข้อแลกเปลี่ยนคือ ต้าจะต้องอยู่เป็นเพื่อนเธอตลอดไป ต้ารู้สึกหวาดกลัวและวิ่งหนีออกมาทันที หลังจากที่หยองได้อ่านสมุดบันทึกเล่มนั้นจบ เขาก็รู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณบ้านร้าง และเขาก็ได้เห็นร่างเลือนลางของหญิงสาวคนนั้นที่นั่งอยู่ตรงหน้า หยองรู้สึกถึงความกลัวที่เข้าครอบงำเขาไปทั้งร่าง หญิงสาวได้ยิ้มอย่างน่าขนลุกและพูดว่า เขาเป็นของฉัน แกก็จะเป็นของฉันด้วย เรื่องราวกลับกลายเป็นว่า ต้าไม่ได้ไปสู่สุคติ แต่ถูกวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นกักขังไว้ในโลกวิญญาณ เพื่อที่จะอยู่เป็นเพื่อนเธอตลอดไป และตอนนี้หยองก็เป็นเป้าหมายต่อไปของวิญญาณร้ายตนนี้แล้ว
หยองพุ่งตัวออกไปจากบ้านร้างทันที ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด หัวใจเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมาจากอก เขาวิ่งไม่คิดชีวิต ไม่ได้สนใจว่าสองเท้าจะพาไปที่ไหน รู้แค่ว่าต้องหนีให้พ้นจากที่นั่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ระหว่างที่วิ่งผ่านซอยเปลี่ยวและมืดมิด เสียงกระซิบเย็นเยียบก็เริ่มตามหลอกหลอน หนีไม่พ้นหรอก แกก็จะเป็นของฉัน เสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ฟังดูน่าขนลุก ดังขึ้นสลับกับเสียงของตัวเองที่หอบหายใจ หยองหันขวับไปมองด้านหลัง แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดมิด เมื่อกลับมาถึงห้องพัก หยองรีบล็อกประตู ขันกลอนทุกบาน ม่านทุกผืน ถูกดึงติดจนสนิท ทุกอย่างในห้องมืดมิดสนิท ยกเว้นเพียงแสงไฟจากจอโทรศัพท์ที่เขานำกั้นอยู่ในมือ เขานั่งกอดเข่าอยู่กลางห้อง ตัวสั่นเทาด้วยความหวาดผวา จู่ๆ แสงไฟจากจอโทรศัพท์ก็กระพริบถี่ๆ แล้วดับลงไปในที่สุด ความมืดที่เข้าครอบงำทำให้หยองรู้สึกเหมือนถูกบีบรัด หายใจไม่ออก ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก เบาๆ แต่ชัดเจนราวกับอยู่ตรงหน้าประตูห้อง หยองกลั้นหายใจ ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ถี่ขึ้นและแรงขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก ตามด้วยเสียงแกรกกรากที่เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังขูดกับลูกบิดประตู หยองจินตนาการถึงเล็บที่ยาวและแหลมคมกำลังพยายามจะเปิดประตูเข้ามาในห้อง
เปิดให้ฉันหน่อยสิ หยอง เสียงหวานแต่เย็นเยือกดังขึ้นมาจากด้านหลังประตูห้อง ตาอยากให้แกมาอยู่กับฉันนะ หยองกรีดร้องสุดเสียง เขาไม่ได้รู้สึกถึงความกลัวที่รุนแรงขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เขาพยายามจะหาสวิตช์ไฟ แต่ก็หาไม่เจอ ในความมืดมิดนั้น เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่รดต้นคอ และกลิ่นหอมของดอกไม้เก่าๆที่ลอยมาแตะจมูก แกหนีไม่พ้นหรอก เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป หยองหันขวับไป สิ่งที่เขาเห็นคือเงาตะคุ่มของหญิงสาวผมยาวประบ่า ในชุดสีขาวซีดจางที่ยืนอยู่ตรงหน้า ห่างไปไม่กี่ก้าว เธอไม่ได้มีใบหน้าที่ชัดเจน แต่ดวงตาของเธอเรืองแสงเป็นสีแดงก่ำจ้องมองมาที่เขาอย่างว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความอาฆาต หยองล้มลงก้นจ้ำเบ้าด้วยความตกใจและกลัวสุดขีด เขากระถดถอยหลังไปจนชนกับกำแพงห้อง หญิงสาวก้าวเข้ามาหาเขาช้าๆ แต่ละก้าวที่เธอเดินเข้ามา ราวกับพื้นห้องกำลังสั่นสะเทือน ความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวเธอนั้น รุนแรงจนหยองรู้สึกเหมือนเส้นเลือดในตัวกำลังจะแข็งตัว แกจะต้องมาเป็นของฉัน หญิงสาวพูดด้วยเสียงที่ฟังดูแหบพร่าและทรมาน มาอยู่กับต้า มาอยู่กับฉัน เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
หยองปิดตาแน่น กรีดร้องไม่หยุด ภาพของต้าที่ถูกกักขังอยู่ในความมืดมิด ปรากฏขึ้นในความคิดของเขา เขาไม่ต้องการที่จะต้องมาติดอยู่ในชะตากรรมเดียวกับเพื่อนรักของเขา เขารู้สึกได้ว่ามือที่เย็นเฉียบกำลังเอื้อมมาสัมผัสใบหน้าของเขา และในตอนนั้นเอง โปรดรอดูตอนต่อไปหากคุณกล้าพอ